สวัสดีครับ พี่เคน OnDemand นะครับ พี่ได้รับคำถามมามากนะครับ เกี่ยวกับการเตรียมตัวสอบเคมี PAT สองนะครับในการสอบ admission นะครับว่าในเวลาที่น้องๆมีอยู่อย่างน้อยและและจำกัดเนี่ยครับน้องจะเตรียมตัวยังไงให้ได้ประโยชน์มากที่สุดนะครับ มีข้อนำมาฝาก สอง ข้อครับ ข้อที่หนึ่งนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการแบ่งน้ำหนักสัดส่วนในการอ่านหนังสือนะครับจริงอยู่นะครับว่าข้อสอบ PAT สองของเคมีนั้นนะออกเนื้อหากระจายพอๆกันนะครับแต่เรื่องที่พี่อยากจะให้น้องเน้นเป็นพิเศษ เพราะว่าเป็นพื้นฐานสำคัญในการที่จะต่อไปยังบทอื่น คือเรื่องของปริมาณสารสัมพันธ์สองนะครับกับเรื่องเคมีอินทรีย์โดยเฉพาะอย่างยิ่งเคมีอินทรีย์นะครับน้องต้องเตรียมตัวไปให้ดีๆเลยครับเพราะว่าแนวข้อสอบของเรื่องนี้ออกเยอะแล้วก็ออกยากมากขึ้นทุกปีนะครับอีกเรื่องหนึ่งเรื่องที่สองนะครับคือเรื่องของการจับเวลาทำข้อสอบนะครับน้องๆหลายคนในช่วงโค้งสุดท้ายเนี่ยอ่านหนังสืออย่างเดียว โดยที่ไม่แบ่งเวลาจับทำข้อสอบนะครับประการที่หนึ่งคือน้องจะไม่เรื่องของ speed ครับผมเพราะว่าข้อสอบเคมีเนี่ยนอกจากเยอะแล้วยังยากด้วยนะครับอันที่สองคือเวลาสอบข้อสอบ PAT สองจริงเนี่ยฟิสิกส์เคมีชีวะดาราศาสตร์เนี่ยจะมาอยู่ในชุดเดียวกันนะครับถ้าเกิดน้องๆไม่แบ่งเวลาเนี่ยน้องจะไม่เกิดทักษะของการว่าจะแบ่งเวลาให้ฟิสิกส์เท่าไหร่ชีวะเท่าไหร่และเคมีเท่าไหร่เพราะฉะนั้นการจับเวลาทำข้อสอบเนี่ยจะเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับ สุดท้ายนี้นะครับพี่ก็รู้ว่าน้องๆเนี่ยเหนื่อยในช่วงโค้งสุดท้ายนี้มากนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับขอให้พวกเราคิดถึง ภาพของเราในอนาคตว่าที่คุณหมอว่าที่วิศวะว่าที่นักวิทยาศาสตร์ คิดเอาไว้ชัดๆนะครับแล้วก็สู้แล้วไปถึงฝันของน้องนะครับ